สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศอังกฤษเมืองยอร์กซิตี้ค่ะ วันนี้แม่นุ้ยก็จะมารีวิวปลาเค็มของฝรั่งค่ะห่อนี้แม่นุ้ยซื้อมาจากร้านโปแลนด์ใกล้บ้านนะคะ ซื้อมาเก็บไว้เกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะทุกคนเพิ่งที่จะมีเวลาเอาออกมาทอดกินก็วันนี้นี่เอง ที่จริงห่อนี้แม่นุ้ยก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แม่นุ้ยขอเรียกว่าปลาเค็มฝรั่งก็แล้วกันนะ แม่นุ้ยเห็นพี่ๆแม่บ้านคนไทยหลายคนที่เขามาอาศัยอยู่ในต่างประเทศ บอกว่าปลานี้รสชาติก็จะคล้ายๆกับปลาเค็มปลาส้มบ้านเรา แม่นุ้ยก็ยังไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่แม่นุ้ยจะลองนะคะ บางคนก็บอกว่ารสชาติไม่อร่อยคาว ส่วนบางคนก็บอกว่ารสชาติอร่อย คล้ายๆกับปลาเค็มบ้านเราเลย แม่นุ้ยก็เลยอยากที่จะลองกินมั่งค่ะทุกคนก็เลยไปซื้อมาลองทอดดูนะ แล้ววันนี้แม่นุ้ยก็จะหั่นหอมหัวแดงแล้วก็พริกจินดาโรยหน้าด้วย เพิ่มรสชาติแล้วก็จะได้เหมือนการทอดปลาเค็มบ้านเราค่ะ ส่วนวิธีการทอดนะคะ แม่นุ้ยก็ดูมาจากหลายๆคลิปนะ แม่นุ้ยก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ มาโรยๆใส่ปลาของเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นแม่นุ้ยก็จะตั้งกระทะแบบนี้เลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนสักหน่อยนะคะ แม่นุ้ยก็จะเอาปลาลงไปทอดแบบนี้เลย ลืมบอกทุกคนไปค่ะ ก่อนที่จะนำปลามาทอด ให้นำปลาไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ลดกลิ่นคาวแล้วก็ลดความเค็มลงมาด้วย อันนี้ก็พี่ๆหลายคนบอกแม่นุ้ยมาค่ะ แล้วก็หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์บอกแม่นุ้ยมาด้วย ส่วนเวลาทอดนะคะ ทุกคนแม่นุ้ยแนะนำให้ปลาข้างหนึ่งสุกก่อนนะคะ ค่อยกลับด้าน ถ้ากลับด้านบ่อยๆ ปลาก็จะเละเหมือนกับของแม่นุ้ยค่ะ แม่นุ้ยใจร้อนไปหน่อยค่ะ ทุกคนแรกๆก็เหมือนจะดีนะคะ แต่พอหลังๆมาทอดไปทอดมาปลาดำเละซะงั้น แต่พอทอดออกมาแล้วก็น่ากินอยู่นะคะ ทุกคนว่าไม่ได้นะ ปลาเค็มฝรั่งของแม่นุ้ยทอดออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคน แม่นุ้ยก็จะโรยด้วยหอมแดงแล้วก็พริกสดปิดท้ายด้วยการบีบมะนาวลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะทุกคนว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงมั่ง
มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่นุ้ยก็อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เราทอดมานะคะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ วันนี้มีกับข้าวอันเดียวนะคะ เพราะว่าแม่นุ้ยทำงาน ไม่มีเวลาทำกับข้าวนะคะ เพิ่งทำงานบ้านเสร็จเนาะก็จะรีบกินแล้วก็รีบไปอ่าไปรษณีย์นะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนแม่นุ้ยก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวนะคะ ชิมก่อนนะมันก็เหมือนปลาเค็มคล้ายๆปลาเค็มบ้านเราเลยนะคะ เค็มๆเค็มไปเลยอะ่ะ แต่ว่าถ้าเราบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวแล้วก็ใส่หอมหัวแดง มันก็จะตัด ก็ถือว่าอร่อยดีนะคะ ก็อร่อยดีอยู่นะ อืม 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 ชิม อืม ก็คล้ายๆปลาเค็มบ้านเรานะคะไม่ได้ว่า ก็อร่อยดีอยู่นะ สำหรับแม่นุ้ยแม่นุ้ยคิดว่าผ่านนะคะทุกคน สำหรับแม่นุ้ยแม่นุ้ยคิดว่าผ่านนะคิดว่าโอเคเลยมัน ก็กินแทนกันได้นะ แทนกันได้สำหรับคนที่ อยู่ต่างประเทศ แล้วก็อยากอ่าอยากกินปลาเค็มนะคะก็เอามาแทนได้เลยนะ ใส่หอมหัวแดง บีบมะนาว แล้วก็ถ้ามีผักแกมนะคะทุกคน ไม่ได้ว่าโอเคเลยนะ ถือว่าอร่อยเลยค่ะ แม่นุ้ยทอดเละไปหน่อย เพราะว่าหิวแล้วก็รีบมาก อร่อยเลย ปลาเค็ม ของฝรั่ง สงสัยต้องเบิ้ลข้าวแล้วนะคะแม่นุ้ย พริกเผ็ดด้วย อืม แม่นุ้ยขอตัวไปกินข้าวต่อก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ